สวัสดีครับวันนี้ว่าไปหาเก็บเอ่อหมักสละส่งออเดอร์ครับมาเบิ่งว่ามันสิได้จักกิโลเด้อมื้อนี้ไป
ไป เอากดตึง
ของตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เป็นหยังลากินมักสละบ่
เจ้าเจ้าเกสร
โอ้
แล้วสิติดบ่ติดบ่หัวผสมลองลองเบิ่ง
ๆอืมผสมเกสร
อืม ติดเบิ่ง
เออไป
ไป ไปทางนี้เบิ่งในให้ดูนะ
อันนี้บ่
เฮ้ยจักนี่
เฮ้ย
ว้าด
ฟังนี่
พี่พี่ฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่เก็บเลยบ่
บ่เก็บแล้วเฮ้ย
นี่
นั่นได้แก่ค่ะ
ฟังไหน โอ้ตัวนี้บู๊ตัวนี้ยังไง
ก็แก่ค่ะคนนั้นก็มี
มึงไง
อันนี้ไพ่ได้นี่จะอ้อนเลยนี่
บ้านอยู่บ่บุ
โอ้ยน้ำมันรุดบ่แม่
ดัก ไป
โอ้ยน้ำมันรุดบ่ไปเบิ่งให้แม่กันนะ
นี่การกินหมักไง
ตัวนี้ อีปากกับอีแม่เอาเด้
เราพูดผมบอก
ยังบ่สุก
บูตัวนี้ก็ใหญ่แท้อุ้ย
ยังบ่สุกค่ะ สุก สุกค่ะกว่านี้ก็มีอีกสิให้ก็ให้เบิ่ง
เราพูดก็เอาบ่
เอา
ปะครับ แม่ประทมสิพาไปเบิ่งหมักสละครับ ดกดกๆแม่ใช้ดกดกๆอ่ะดูแม่อยู่บ่
ไปตามไป นี่ระวังข้าง
แต่มันท่านได้พ่อเก็บอยู่
มันมีพ่อเก็บ
แต่เอามาให้เบิ่งซื่อๆ
ให้เบิ่งซื่อๆที่ท่านพ่อเก็บอยู่
ใส่
อืม
บาดตรงนี้
มาทางที่เห็น
มันขึ้นหน่วยใหญ่เถอะวะ
เดี๋ยวทางฝั่งนี้ก็มีอยู่
อ้อมกกเลยนี่
นี่
อืม
พันเป็นน้ำพันอยู่เป็นนิ้วพันใหญ่มันได้อัน
เปิดอ้อมเลย
ท่านใหญ่มันก็เลยขายเขาติดครับ
สิบหน่วยโลแล้วนี่
อืมที่กองที่กองเนาะพี่
มันอะไรไงเต็มที่เลยจะเอาให้ในดองอยู่บ่ทันได้ซีมอยู่หรือว่าหรือว่าสิเอาไปให้สกล
อันนี้ดองก่อนก็ได้
อันเดีอันเดี
บ้านใหญ่แท้
อันนี้อันนี้ดองใช่ไหม
บางที่ไหนตัวนี้แหงดกบู๊
พูดไปหาทางบุญ
อันนี้ดองเราอยากได้อยู่
อ้อมเลยนี่
ทางพุ่น
เนาะ
บู๊อ้วนดูสิเนี่ย
อืม
ตัวนี้เพิ่นเห็นแล้วบ่นี่เพิ่นถ่ายคลิปยังนี่
อืม
อ้อมพี่เลยพี่
ปาดมีแต่หน่วยบิ๊กๆทั้งนั้นเลยแล้วกกนี่แม่ว่าสิได้ฮอดจักโลนี่
อู้หลายอยู่แม่ก็บอก
ยี่สิบพู้นแล้ว เกิน
อืมใหญ่ที่นี่อันอันอันนั้นน่ะหวานอย่างเดียวอันนั้นก็คือเดียวน้อยๆสำนิโปมือนี่ก็หวานบ่มีฝาดเราไปซื้อเอาไว้ อืมอืมไม่มันเตะมันมีคนกินน้อยๆตัวนี้เขามักหวานอย่างเดียวก็กินตัวนี้เขามักสมพอเขาเอาตัวนี้เขาเลือกเอาคนไปเฒ่าก่อน
ปาดอ้อมต้นเบิ่งเนี่ย
อืมคนเฒ่าว่าสิมาเฮ็ดก็อายุสี่สิบห้าปี
มันเลยบอกให้มาเฮ็ดก็บ่เฮ็ด
มันมันก็ยังบ่ซื้อโทรศัพท์ให้ก่อนสิซื้อให้
แม่เขาบ่ซื้อเอ้า
เฮ็ด เฮ็ดในโทรศัพท์ได้อันนี้อะมันบ่จักมันทันสมัย
เออ นั่นแหละมันจะอ่านหนังสือเอาล่ะเอาล่ะเอาเก็บสาระครับ
อู้ น่ะ บู
ปู
ปาดหน่วยใหญ่แท้
ไหนนะ
มันนอนมันไผกินได้นะ
คุณแม่นูกัด
เออมันแตกมันโน้บ่ได้
โอ๊ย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 
เฮ็ดดี
มันสอดบ่ทุกมือนะ
มันขาดเดี๋ยวเห็นมันแตกอันน่ะมันกัดบ่น่ะระวังมันถูกกัดด้วย
อืม
ๆเฮ็ดดี
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงบื้อ
เก็บซะอันนี้เกี่ยออกมาเกี่ยออกมา
ๆเดี๋ยวทีมเห็นมันถือปองมันจิล่ะ
มันก็เสียเวลาหลายไปไปเอาตัวนี้ไป
มานี่
จ้ะ
เอ้าใส่
ชิมหนึ่งชิมหนึ่งดีกว่า
อืมอืมอืม
นี่เนาะ
โอ้
นี่เนาะ
ตัวน้อย
ปาด
ชิมให้บ่
ชิมอืมเอามาจากทลายนี่
บีบก้นมันบาดนี่
เอ้ย
เสียเวลาอ๋ออันนี้มีซิปยังไม่เห็นหยัง
มีบอกให้บีบก้น <laughs> ก็บีบน้ำมันก็ตั้มเนาะ
แม่บีบบ่เห็นตำจักเทื่อ
มันเก่ง
เอาให้แม่ซิมพร้อม
อะไรชิมน้ำหน่อย
มันก็บ่แซ่บนะอือหือแซ่บอืม
อะไร
ที่มึงแซ่บเลย
อืมแบบอะ
เก็บเลย
อืม
แซ่บบ่มีสมเลย
ไปสิมึง อืมแซ่บ
อืม
มันแดงว่ากกนี่แสบเนาะ
อืม
เอามันหมดเน่มันมันทุ่งมือสอดบ่แม่นี่
อะอะครับเป็นต้องเก็บเป็นต้องเก็บ
โอ้ยเจ๋งไหนเนี่ย
เอาเอา
เอาไปตั้งออกแน่เพิ่งมันเป็นน้ำ
อันอันนี้บ่เออเออ
น้ำได้ไม่
นี่
อืม
ใหญ่เลยเริ่มเทิมเออเอออืมห่วย
เร็วแน่เร็วแน่
มันบ่ได้
เร็วจังได้นะ
เร็วป้าเดี๋ยวไปซีแม็กมันคือแบบบริบ้าบ้า
ไอ้ตัวเนี้ยแซ่บ
อืมตัวนี้แซ่บ
อู้มันบ่ได้มันบ่ได้ง่ายเด้ออันนี้นะสิว่าให้ฟัง
โอ้ย ก็บ่ง่ายเลยเนาะ
ยอมหรือบ่
ให้ว่าเก็บหมักสลาง่าย
ปลูกก็ยาก
ให้มันแล้วเด้อ
ปลูกก็ยากเพราะแห้งแล้วแม่มันเก็บ
อันนี้แม่เอาแม่เอาทำ
ว่าอินโดแม่มันทมหนักปลาครับไปแพ็ค
ไปเลย เด็ดไปเด็ดมาเต็มตะกร้ามาเอ้ยเขาเอ่ยอย่างนะแต่ย่างเลยเนาะไปไม่อ้วนไปแม่หมักไฟนี่ถ้ามันสุกแสบได้นี่ มันจะเนี่ยสุก
ครับอันนี้มาเลยกับข้าวซิมาแพ็คมัสละคัดหน่อยหน่อยใหญ่มันพอกัน
มันจะหน่วยใหญ่
คัดหน่อยใหญ่ออก
มันก็หน่วยใหญ่หมดมันก็หน่วยใหญ่หมดเลยแหละ
อืมคัดหน่อย
แพ็กเลยแพ็กเลย
ยิ
สองสาม
สละอินโดแม่บรรทมปลอดสารหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ความใหญ่ กลิ่นหอม ชิม
ใส่เบื้องในมันกันนะโอ้เป็นไง
อืม อร่อยแล้วเคี้ยวง่าย
อะ โอเคนะ
หอม อร่อยแซ่บโป๊ะ.